บางครั้งคำพูดก็ไม่เพียงพอที่จะอธิบายความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกข้างในจิตใจ และในความเงียบ เรากลับได้ยินเสียงของหัวใจชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด Liz and the Blue Bird อนิเมะภาคแยกของเรื่อง ฮิบิเกะ ยูโฟเนียม ผลงานจากสตูดิโอเกียวโตแอนิเมชัน กำกับโดยยามาดะ นาโอโกะ เนื้อเรื่องเล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันละเอียดอ่อนและมีช่องว่างระหว่างมิโซเระและโนโซมิ นักเรียนม.ปลายปีสุดท้ายสองคนที่เล่นดนตรีร่วมกันในวงโยธวาทิต โดยมีบทเพลง Liz and the Blue Bird เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวที่ถ่ายทอดความผูกพัน การเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ความหวัง และความเจ็บปวด ที่พร้อมกับการเติบโตที่ต้องจากกัน Liz and the Blue Bird นิทานที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด ว่าด้วยหญิงสาวผู้เก็บนกสีฟ้าไว้ในบ้านของตัวเองด้วยความรัก แต่เมื่อวันหนึ่ง เธอรู้ว่านกตัวนั้นไม่ใช่ของเธอ มันควรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องได้โบยบินบนฟากฟ้า ต้องไปใช้ชีวิตอิสระของมัน ไม่สมควรที่จะถูกเธอกักขังเอาไว้ เปรียบเสมือนความรู้สึกของมิโซเระที่มีต่อโนโซมิ ที่ไม่ต้องการจะแยกจากกัน โดโรอิซึกะ มิโซเระ ผู้ที่เป่าโอโบด้วยเสียงที่ไพเราะและเศร้าในเวลาเดียวกัน เป็นคนเงียบๆ มักไม่แสดงความรู้สึกออกมาผ่านคำพูดหรือการกระทำมากนัก แต่เลือกที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองผ่านเสียงโอโบของเธอ และเธอนั้นมีความรู้สึกพิเศษที่มอบให้แก่โนโซมิ ที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอ อีกทั้งยังมีความหวาดกลัวที่จะต้องสูญเสียโนโซมิไปอีกครั้ง คาซากิ โนโซมิ เพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนของมิโซเระ นิสัยตรงข้ามกับมิโซเระโดยสิ้นเชิง โนโซมินั้นเป็นคนร่าเริงเข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ใครๆก็สามารถสนิทได้ด้วย และยังเป็นคนชวนมิโซเระให้เข้าสู่ชมรมวงโยธวาทิต เรื่องฮิบิเกะ ยูโฟเนียม เสียงดนตรีเหมือนอีกเครื่องมือหนึ่งของการสื่อสารสิ่งที่คำพูดไม่สามารถสื่อออกไปได้ ตลอดทั้งเรื่องเราเฝ้ามองสองตัวละครไปพร้อมกับความสัมพันธ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่ ทั้งคู่พยายามสื่อสารกัน ผ่านคำพูด ผ่านสายตา ผ่านความเงียบ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจทำให้อีกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกแท้จริงได้ จนกระทั่งถึงซีนบรรเลงตอนสุดท้าย
第三楽章、通してやってもいいですか？
ทุกเสียงที่ประสานกันในเพลง เปรียบเสมือนกับบทสนทนาที่ทั้งเศร้าและไพเราะในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากสื่อให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ในที่สุดก็ได้พูดออกไป ไม่ใช่ด้วยคำพูด ไม่ใช่ด้วยการกระทำ แต่ด้วยเสียงโอโบที่ทั้งเศร้าทั้งอ่อนโยน และจริงใจที่สุด เสียงโอโบและฟลุตตอนสุดท้าย เปรียบได้กับคำตอบของเรื่องราวนี้ ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การยึดติดขัดขัง แต่คือการปล่อยให้อีกฝ่ายได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง โดยที่ยังคงความรู้สึกดีๆในวันนี้เอาไว้ตลอดกาล
ハッピーアイスクリーム。
何？みぞれアイスが食べたいの？